เดียววันนี้
พี่บิวคิดกี่ล้านแล้วอ่ะ
อุ๊ยตายแล้วตอนนี้ควงลูกชายอ่ะ
เอามาเป็นมาเป็นบริการกลุ่ม
เป็นบอดี้การ์ดลูกชายไงลูกสาวขึ้นฝั่งแล้วก็เหลือลูกชายอยู่ในกลางทะเลไงคะ
อ่า
ทำไมขึ้นฝั่งแล้วคือได้เลิกแต่งงานแล้วเหรอ
ตอนนี้
เอาเลยเหรอเนี่ย
ไม่รู้สิอย่าเพิ่ง
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
ดิ
อ่ะ
อ่ะห้าสี่สามสอง
วันนี้เป็นไงคุณแม่พาลูกชายมาออกงานด้วย
ใช่เพราะว่าตอนนี้ก็คือลูกชายจะตามติดแม่
<laughs> เป็นไงบ้างคุยกันนานไหมกว่าจะพาออกมาเพราะปกติเขาไม่ค่อยออกงาน
ก็ปกติเนี่ยเอ่อเขาเนี่ยก็เป็นคนที่เข้าวงการตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ว่าด้วยความที่เขาไม่มั่นใจเขาจะเป็นอะไรที่ช้าหน่อยแต่ณวันนี้ก็โอเค สมัยนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วเขาก็เข้ามาในยุคนี้แล้วก็เป็นยุคที่เป็นยุคของเขาแหละ
เออ
แม่สนับสนุนนะจ๊ะลูกรักมองลูกมอง
เออ เออแม่ดันพี่บุ๋มมาแล้วแม่จะมาดันน้องชายบ้าง
ก็เรามีด้วยความเป็นแม่เนาะถ้าเราสร้างคนมาแล้วเราจะต้องทำให้เขาเนี่ย เขาเรียกอะไรล่ะเป็นต้นไม้ที่ยืนต้นแล้วก็เราไม่ต้องห่วงตัวเราก็คือหาเงินตัวลูกก็ต้องไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ต้องหาเงินลูกพูดมั่งก็ได้นะลูกไม่ต้องกลัว
อะไรครับ
อ่ะวันนี้ออกงานคู่คุณแม่ยังไงบ้างคะ
ก็แปลกดีครับ
ค่ะคือปกติเราจะออกงานคู่คุณแม่บ่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติจะเป็นแบบว่าเที่ยวกลางคืนมากกว่าจะไม่มีงานแบบอย่างเงี้ย
เอออ๋อ คือคนละ feel กันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
พอวันนี้พอคุณแม่มาเจอพี่พี่สื่อ
ก็ก็ก็ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันครับ
บิวเขิน
ลูกชายจะพูดน้อยกว่าคุณแม่
บิวเขินไหมเวลาออกกับแม่อะ
ไม่ไม่ไม่ครับไม่เท่าไหร่
เออ
ไม่ต้องเขินลูก
เออ
แม่เป็นกำลังใจให้ตั้งแต่เด็กจนโตลูกยังไงเนี่ยแม่ก็คือแม่ที่รักลูกแล้วก็ทุกอย่างเนาะเราต้องทำเพื่อลูกเรา
อืม
เออ
ใช่ไหมไม่ต้องอายถ้าอายก็จับแม่ไว้
เออไม่ได้อายไม่ได้
เออ
โอ้
อาย
บิวรู้สึกไงว่าแม่เราตอนนี้ก็คือกำลังเป็นที่พูดถึงใน
ตายแล้ว
TikTok คนหนึ่งเลยเป็นอันดับต้นๆ
หมายถึงว่าผมรู้สึกยังไงครับ
เออรู้สึกไงกับแม่เราที่แบบว่าโด่งดังขนาดนี้
แม่เป็นคนดังในออนไลน์ในโซเชียล
ก็ ก็ยินดีกับเขานะครับเพราะว่าเขาก็น่าจะชอบอยู่แล้ว
คลิป
พูดดีๆก็ได้ลูก
คลิปล่าสุดคลิปล่าสุดที่พี่บิวลงก็จะสิบล้านแล้วนะ
คลิป ใช่ใช่คลิปล่าสุดเนี่ยคือแบบว่าไม่ได้ตั้งใจเลยแล้วก็ไม่ได้ไม่แบบว่าไม่ได้เตรียมเลยเนาะ
ใช่ใช่
คือผมก็ไปเที่ยวของผมเขาก็เที่ยวของเขาแต่แค่ว่าตอนกลับเนี่ย
ค่ะ บังเอิญเจอเหรอคะ
บังเอิญเจอแล้วผมก็ถ่ายเล่นๆน่ะ
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ลงเล่น
แล้วก็ไม่คิดว่าคนจะดูเป็นเป็นสิบเนาะ
แล้วก็ใช่ ใช่เกือบสิบล้าน
สิบล้านก็
อ๋อ
ซึ่งยืนยันว่านั่นนั่นคือเรื่องจริงไม่ใช่การทำการแสดง
มีความ ไม่ค่ะเพราะว่าบ้านเราเนี่ย
โอ้ดูหน้าเขาก็รู้แล้ว
คือ คือด้วยด้วยความที่เราเดินมาสามคนกับเพื่อนแล้วเราอะเที่ยวอยู่ออนิกแต่เขาอะอยู่สเปซพัทเราก็ไม่ได้ตั้งใจเราก็เดินแล้วเขาก็เราคิดในใจว่าเอ๊ะเห็นสีรถ
อืม
รถรถสีน้ำเงินแล้วก็เฉยๆแล้วก็มีคนเปิดประตูมาเอ้ยเปิดเปิดกระจกมาแล้วเขาบอกว่าอะไรนะ
กระจก เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแล้วบอกว่าแล้วก็เฮ้ยใครวะเออดีใจอะมีคนมาแซวเจอที่ไหนได้เปิดกระจกมาเป็นลูกตัวเองอะโอ๊ย
เอามีคนมาทักคนมาทัก
อันนั้นคือทักทายปกติทุกทางที่เจอใช่ไหมครับแม่
ปกติครับพูดพูดคุยอย่างนี้อยู่แล้วใช่ครับ
อ้าวไอพี่เลย คือปกติของคุณแม่เลยใช่ไหม
หมายถึงอะไรคะ
เรียกอย่างนั้นน่ะ
ไม่ถึงคำทักทายของคุณแม่วันนั้น
ใช่ก็คือไอ้บิวคือคือมันเป็นเราไงคือลูกเนี่ยเราจะเลี้ยงลูกแบบเพื่อนแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าการที่เราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นเพื่อนกับลูกให้มากที่สุดเนี่ยลูกจะไว้ใจเราเวลาลูกไว้ใจเราปุ๊บเนี่ยเวลาให้เขาทำอะไรเนี่ยเขาก็จะทำมันทำให้เราเนี่ยมีความสุขในการที่ที่ที่เราจะทำอะไรกับเขาแล้วหนึ่งเขาเป็นวัยรุ่นก็ชอบเที่ยวบางครั้งเนี่ยเราไปเที่ยว pool party ซึ่งมันเป็นฝรั่งหมดแล้วเรามาถึงเราบอกวิวเฮ้ยแม่ขึ้นไปไปบนดีเจด้วยสิ่งที่เขาพูดคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ
แม่ดีจังเลยโอ้
เอ อ
ส่งเสริมแล้ว
น่ารักมากลูกแม่
คือเวลาแบบแม่ไปเด็กกับลูกชายคือลูกชายก็จะแบบสนับสนุนแต่ว่าถ้ากับแก้มบุ๋มก็คือคอยขัดกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แก้มบุ๋มเขาก็จะบอกว่า เออ คือเออแล้วก็แต่กับลูกชายเนี่ยจะบอกว่าบิวเมื่อคืนแม่ไปเที่ยวมานะแล้วแม่ก็ไปแบบหลายๆที่นะ
ค่ะ
สิ่งแรกที่เขาพูดมาก็คือดีบิวชอบ
เออ
แล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่าเรามีความสุขเพราะลูกรู้อยู่แล้วว่าเราไม่ดื่ม
ค่ะ
เราไปเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
แล้วการไปของเราเนี่ยการเที่ยวกลางคืนเนี่ยคือเราได้งานได้รู้จักต่างชาติเราได้งานซึ่งงานเนี่ยต่อไปเนี่ยคือคือมันจะออกสื่อว่าเอ้ยเราไปเที่ยวแต่เราได้งานน่ะ
เจอสังคมใหม่
ได้สังคมใหม่แล้วเป็นงานที่แบบเขาเรียกอะไรล่ะเป็นงานที่แบบมัน เราว่าเราทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเรื่องความงามเนี่ยเป๊ะขนาดนี้แล้วสำหรับสำหรับลูกค้าเราเนี่ยแต่ณวันหนึ่งเราไม่คิดว่าต่างชาติจะมาสนใจว่าจะเอาสินค้ามาให้เราแล้วด้วยความที่ว่าคนสวยมีเยอะแยะแต่คนคนแก่ๆที่มีสุขภาพดีเนี่ยมันทำให้เราได้งานก็เลยหันมา ชอบเที่ยวเหมือนเดิม
ปกติเราเจอกันทุกคืนไหมฮะเวลาไปเที่ยว
เจอใครคะ
เจอพี่บิว
เจอเขาเขาก็จะโทรแล้วบางทีเราออกสื่อเลยแล้ว
ก็มีคนถ่ายรูปส่งมาให้ผม
แล้ว เออ
เออ
ว่าแม่อยู่นี่นะผมก็จะเบี่ยงเส้นทางไปทางอื่นจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
อ่า
แต่ที่เที่ยวอยู่ละแวกเดียวกันใช่ไหม
เพราะเวลาเจอกันมักจะตกใจกัน
ทำไมถึงไม่อยากเที่ยวด้วยกันนะครับ
ไม่ตอนแรกอยากเที่ยวด้วยกันอย่าโกหกเออ
ใช่ ใช่ตอนแรกอยาก
พอลาเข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 าเริ่มคนรู้จักก็ต้องแยกเที่ยว
ไม่เกี่ยว
ตอนแรกคือเขาเกาะแม่ไงพอลาแม่ไปเที่ยวมี เอฟ ซี สวยๆใช่ไหม เอฟ ซี วัยรุ่นอย่างเงี้ยแม่อยู่ไหนแล้วตอนนี้เขาเจอตัวจริงแล้วไงเขาก็ต้องหันเหจากแม่เพราะว่าตอนนั้นคือเลือกบิวเราต้องพูดความจริง
อ๋อตอนนั้นโสดอยู่
ไม่น่าไม่น่าเกลียดลูกมาอย่างนี้เราพูดความจริงอะไรก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเล่น
อืม
TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่เอาความจริงเวลาความจริงเนี่ยเวลาเราพูดเนี่ยมันจะออกมาแล้วมันทำให้คนเราอะถ้าเราพูดความจริงมันคือความจริงคือตอนแรกเขาค้นหาค้นหาผู้หญิงที่เขาชอบบิวต้องพูดความจริงนะลูกนะเมื่อ
อืม อืม
ตบเลยนะเออค้นหาเพราะว่าคนที่มาเจอแม่แต่ละคนเนี่ยคือสวยๆแล้วก็อะไรก็แล้วแต่แต่ณวันหนึ่งเขาค้นหาเจอแล้วเขาก็เป็นทางของเขา
อืม อืม
เออที่จริงคุณแม่ยังห่วงอยู่ไหมเพราะหลายคนมองว่าเราห่วงลูกชายแล้วตอนนี้คือถ้าจะมีลูกสะใภ้คนใหม่แม่จะต้องสแกนไหมหรือว่า
ก็เหมือนทุกอย่างลูกสะใภ้จะไม่มีเงินหรือลูกสะใภ้จะมีเงินก็พูดเหมือนเดิมสอนให้หาเงินเป็นทั้งคู่เหมือนเรามีเงินอยู่แล้วเราใช้ของเราจนตายเราก็อยู่ได้แต่นะวันหนึ่งลูกรักใครเราต้องรักเขาแล้วก็ต้องรักเขาให้เหมือนกับลูกเราแล้วเขาสองคนก็จะได้รักกันแล้วก็สบายใจว่าเออเราอะรักเขาแล้วก็ทุกอย่างมันจะโอเคมากๆเหมือนแก้มบุ๋ม
ฝ่าด่านยากไหมครับดิวฝ่าด่านยากไหมถ้าจะพาแฟนเรามาให้แม่เรารู้จัก
หมายถึงยังไงนะ
ฝ่าด่านยากไหมครับ
อ๋อไม่ไม่ผมว่าไม่คือเขาชอบคนแบบว่าผู้หญิงที่ดูแลตัวเองอะครับมันมันเรารู้อยู่แล้วว่าเขาชอบแบบไหนอะใช่
ก็คือเหมือนชอบเหมือนเขาชอบเหมือนที่เป็นเขา
ใช่
ชอบผู้หญิงที่ดูแลตัวเองแล้วก็แล้วก็ให้ความกับสำคัญกับตัวเองแล้วเขาเรียกว่าทุกอย่างเนี่ยคือถ้าถ้าเขาดูแลตัวเองเวลาเราไปไหนด้วยกันเนี่ยมันมีความสุขมากกับกับคนที่เขาถ้าเขาจะมีแฟนแฟนไม่ดูแลตัวเองเนี่ยคือเราเกิดมาจากการที่เราดูแลร่างกายแล้วเราเกิดมาจากการที่เราปรุงแต่งร่างกายถ้าเราเจอคนในบ้านเราเนี่ยที่เหมือนเราแล้วเนี่ยถามว่าเราพยุงครอบครัวไปแบบมีความสุขไหมเราหาคนที่เหมือนกันแล้วอยู่ด้วยกันความสุขแล้วก็เงินทองแล้วก็อะไรหลายๆอย่างมันจะมาหาเราได้ง่ายมาก
คืนคืนนี้คืนนี้มีมีนัดต่อไหมครับคุณแม่
ก็เที่ยวมาสามคืนติดแล้วนะแล้วก็บอกตรงๆเลยนะว่าเที่ยวมาสามคืนติดเพราะว่าหยุดเที่ยวมาเพราะว่ารับงานใช่ไหมคะเรากลัวว่าหน้าเหี่ยวหน้าโทรมแต่ตอนนี้เนี่ยก็รับงานเซงานเดินสายแบบแบบเขาเรียกอะไรล่ะสวยงามถ้าเดินสายสวยงามเราจะต้องอ่า
Beauty beauty
beauty เราจะต้องออกแล้วเราจะต้องออกเพื่อให้สุขภาพเราดีเพราะการที่เราออกปุ๊บเนี่ยออกไปเที่ยวตอนกลางคืนเรา dance dance เสร็จแล้วเราไม่กินแล้วเรานอนเลยตื่นเช้ามาหุ่นเราดีดูสิตอนแรกอะตอนนี้หลวมลงมาหมดแล้วอะ
จริงๆแม่กังวลไหมกับหลายคนมาเจอเราอย่างที่สนามบินล่าสุดคนก็ คนก็ต้องคาดหวังว่าแม่ลีจะต้องเหมือนใน TikTok ตลอดเวลาเรากังวลไหมกับภาพลักษณ์ของเรา เราต้องสวยตลอดเวลาไหม
ก็บอกทุกคนว่าตื่นเช้ามาเนี่ยกินคือสุดท้าย ออกกำลังกายกับแต่งหน้าอันดับแรกแล้วถามว่าพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยบอกเลยนะคะ
สวยแสงมา
ว่าพระอาทิตย์ขึ้นเราชนะพระอาทิตย์เลยพระอาทิตย์ส่องหน้าเรามาเจอกรอบป้องกันน่ะเรา happy ไหมล่ะ
ก็คือตื่นมาต้องสวยก่อนกิน
ไม่รู้แต่ต้องสวยก่อนกินแล้วเวลาเราทำอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้เราเนี่ยมีทุกอย่างโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจมันเกิดขึ้นมาจากการที่เราทำแล้วไม่รู้ตัวคือตื่นมาต้องสวยงามลูกค้าเจอเราเปิดประตูบ้านมา
เออ
โอ้โห เราขายอะไรได้ไหมขายได้โดยที่ไม่ต้องใช้คนอื่น
ก็คือสวยตั้งแต่ตื่นนอนเลย
ก็น่าจะอย่างนั้นนะขนตาเอ่ยอะไรเอ่ยมันก็จะโหยพบขันค่ะ
คุณแม่ตอนนี้อีกหกเดือน จะเข้าเดือนหกแล้วใช่ปะเหลืออีกหกเดือนจะครบปี แผนหลังจากนี้จะมีทำศัลยกรรมเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อตอนนี้ก็บอกเลยนะคะ คลินิกทั่วประเทศไทยก็เรียกนะคะ ก็บอกทุกคนว่ามันน่าจะอัดเต็มแล้ว <laughs> แล้วก็ไม่เป็นพิธีไม่ไม่เป็นพรีเซนเตอร์ให้ใคร แต่ว่าไปทุกคลินิกเป็นล่ามนะคะ คลินิกอันนี้ทำหน้าผากสวย คลินิกอันนี้ทำทุกอย่างในร่างกายสวย แล้วก็ทุกคนถามแม่ลีณวันหนึ่งแม่ลีก็คือเป็นล่ามของทุกคนในการบอกว่าที่ไหนสวย แล้วก็ทุกที่คือเวลาเราพูดเสียงดังอย่างนี้เราไม่ได้โกหกอยู่แล้ว ทุกที่ให้เราไปใช้บริการอยู่แล้ว แต่เราไม่เราไม่เป็นพรีเซนเตอร์ก็รับทุกที่ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ